สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สิบเลขขายดีงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สี่เก้า ห้าเก้า ห้าแปด หกห้า สองเก้า เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด เก้าสาม สองห้า หนึ่งเก้า นำแม่จำเนียรลอตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามเจ้าอยู่สี่ชุดคือ ห้าเก้า ห้าเก้า ของแม่ทำเนียรกับโอเคลอตเตอรี่เป็นเก้าห้า ห้าแปด ห้าแปด ของแม่ทำเนียรลอตเตอรี่เป็นแปดห้า หกห้า สองเก้า ชุดตัวเลขที่ชนกันสองเจ้าแม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ เจ็ดเก้า สองห้า ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย สี่เก้า ห้าเจ็ด เก้าสาม หนึ่งเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ